สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจากพี่จ๋ากับน้องราพี EP ที่ 936 นะคะพี่ๆขาประจำเช้าวันพุธที่ 23 กรกฎาคมค่ะ 2568 นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ 1 ชุดนะคะพี่ๆขา1 ชุด20 รายการ 300 บาททุกองค์นะคะ 2 องค์ 500 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนโทรทักไลน์นะคะพี่ๆขา099 ค่ะ 0841561 092 5439610 นะคะ ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบจะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าค่ะ เริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นนะคะ พี่ๆค่ะฝากพี่ๆติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ รายการที่ 1 จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ด้านหลังจะมีหนุมานจะพี่จ๋าสวยๆเลยนะคะ มาในเลี่ยมสวยๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้จะพี่จ๋า300 บาทนะคะ รายการที่ 2 เป็นพระศิวลีค่ะ ของหลวงพ่อกวยจะพี่จ๋ามาเป็นแบบเลี่ยมเรซินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นยันตุ๊กตาด้วยนะคะ เป็นรอยจานยันตุ๊กตาจะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ พระศิวลีเป็นเนื้อชินตะกั่วจะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยนะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ๆโทรทักไลน์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยค่ะ รายการที่ 3 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์นิยมค่ะ รูปหล่อพ่อเงินจะพี่จ๋าเป็นพิมพ์นิยมเนื้อหาสวยๆเก่าๆแบบนี้ค่ะ รายการที่ 4 จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ มาบ้านเดียวกันจะพี่จ๋ารูปหล่อกับจอบใหญ่นะคะ ปิดคู่ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ 5 จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ขามีตะกรุด 2 ดอกด้านล่างนะคะ เนื้อหาเก่าๆมีคาบกุเก่าๆแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังจะเป็นยันนะค่ะพี่ขา มาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ เปิดให้พี่ๆ300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจะพี่จ๋ามีรอยจานด้วยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินจะด้านหลังจะเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ขา นี่ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรมีรอยจานซ้ายขวาตรงเหรียญด้วยนะคะเปิดให้พี่ๆที่300บาทค่ะรายการที่7เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือค่ะเป็นลงยานะคะของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะรุ่นแรกนะคะมาในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อหาเก่าสวยจ้ะพี่จ๋านี่เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือลงยาหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ขาสวยมาก300บาทจ้ะพี่จ๋ารายการที่8จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นปิดตาจักจั่นไหมคะพี่ขาปิดตาจักจั่นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะประมาณนี้นะคะเป็นเนื้อผงนะคะรายการที่9เป็นเหรียญสมเด็จโตจ้ะพี่จ๋าพรหมรังสีนะคะวัดระฆังโคสิตารามค่ะเป็นบล็อกนิยมนะคะพี่ขานี่ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า300บาทค่ะรายการที่10เป็นสมเด็จไกเซอร์จ้ะพี่จ๋า เหรียญหล่อสมเด็จไกเซอร์ค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ มีนางพญาซุ้มกอสมเด็จ มีผงสุพรรณแล้วก็มีเป็น พระรอดนะคะ มีโค้ด แบบนี้ด้วยมีคุดแบบมีแบบนี้นะคะพี่ขา วันนี้น้องรพีได้มา1รายการจ้ะ300บาทจัดส่งฟรีนะคะ11เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นจ้ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะก้นจะเป็นลายเซ็นแบบนี้300บาทจ้ะ รายการที่12จะเป็น หลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าเนื้อว่าน ปิดทองนะพี่นะ นี่ ด้านหลังจะมีเป็นเลี่ยมทองแบบนี้เลี่ยมกรอบทองจ้ะพี่จ๋าลงยานะ300บาทจัดส่งให้พี่ๆฟรีจ้ะ13จะเป็นสมเด็จเก่าแตกลายงา เนื้อหาเก่าๆนะคะด้านหลังนี่จะมีแบบ ปั๊มลงไปตรงองค์พระเลยนะคะพี่ขาจะเป็น สวยๆแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบเงินลงยาจ้ะพี่จ๋า14จะเป็นหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จ หลังจะเป็นรูปหลวงพ่อกวยแบบนี้ค่ะ มาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ 14 จะเป็นขุนแผน พิมพ์ขี่ไก่จ้ะพี่จ๋าสวยของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ มาในเลี่ยมเงินแบบนี้เลยค่ะ 16 จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋าวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะ2466 300 บาทจ้ะ รายการที่ 17 เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วรุ่นแรกนะพี่นะ ปี 18 มีรอยจานตรงอกด้วยค่ะ หลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะพี่ขา นี่ด้านหลังมีต่อโค้ดหมายเลข 274 ค่ะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้ค่ะหลวงพ่อแก้วรุ่นแรกนะ รายการที่ 18 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วค่ะ สวยนะคะ 19 จะเป็นหลวงพ่อคูณเจริญพรบนจ้ะพี่จ๋า ตอกโค้ดตรงอกแล้วก็ด้านซ้ายมือน้องรพี1จุดสวยๆเลยค่ะ ด้านหลังเมตตามหานิยมปี 36 วัดบ้านไร่นะคะ 20 เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรกจ้ะ ด้านหลังเป็นยัน8ทิศจ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้ะ1องค์300 บาท 2 องค์500 บาทจัดส่งให้พี่ๆฟรีนะคะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหน 099 084 1561 092 543 9610 สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ